ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ เขาเรียกอะไรอะ
ตลาดโต้รุ่งเมืองกาญ
ตลาดโต้รุ่งเมืองกาญนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เนี่ยจะมีอะไรเด็ดแต่เท่าที่รู้มาสิ่งที่เด็ดเลยอะ โตเกียวเนยนมนะจ๊ะอยากจะบอกว่านี่ตั้งใจแบบซื้อแบบไอ้นี่มากเลยนะ ตั้งใจแบบซื้อเยอะมากเลยเพราะว่า มาถึงนี่ไม่กินเหมือนมาไม่ถึงเมืองกาญป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะจ๊ะ บางร้านเขาอาจจะยังตั้งไม่ครบนะเพราะว่าเขาเริ่มตั้งช่วงประมาณ5 โมง นี่ก็5 โมงกว่าแหละ ที่ต้องรีบมาเพราะว่ามีนี่ด้วย อะไรนะ ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ร้านนี้ขายดีมาก โต้รุ่งจะอยู่แถวสถานีตำรวจนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงข้ามโรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ค่ะ มิสเตอร์หมอก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้อร่อยอยู่นะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กระเพาะปลา นี่ร้านนี้จะมีพวกแบบนมสังขยา ของกินค่อนข้างเยอะมากเลยกล้วยทอดชุดละ20 บาท ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นข้าวมันไก่ เมื่อกี้ที่เราเดินเลยมามันมีข้าวมันไก่เจ้าเด็ดของที่นี่แล้วนะ แล้วเราก็ไปสั่งโตเกียวเนยนมไว้10 ชุด เป็นชุดใหญ่10 ชุด
สหัสสะธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ร้านนี้จะมีน้ำเต้าหู้น้ำขิง ร้านนี้จะมีขนมหวาน มีกล้วยเชื่อม มีขนมหวานต่างๆมีข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่นั่งร้านไม่นั่งไม่กินไม่ได้ไงมันไม่มีโต๊ะกลาง ที่นั่นเหรอเออ
มีโตเกียวแพนเค้กผัดไทยหอยทอดผัดซีอิ๊ว มียำก๋วยจั๊บ ข้าวมันไก่ ข้าวต้ม
ไม่ใช่
เย็นตาโฟ อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่ทอดนะคะ ข้าวหมกไก่ทอดค่ะ
ค่ะอันนี้น้ำจิ้มที่ลูกค้าเพิ่มนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
มันไม่นั่ง
หนูจะเอาน้ำจิ้มไหนหนูบอกเขาดิเอาอันนี้คืนเขา
ไม่เกี่ยว
ระวังหก
ได้ค่ะ
ชิมขอปากจ้า
เจโดน เจโดน
เรื่องจะเป็นเรื่องเขาโอเคนะแต่น้ำซุปอร่อย
อร่อยมาก ดูจากการรีวิวนะคะน้ำซุปอร่อย นี่คือแค่ชิมแค่ซุปนะ
ผมมีคนเชื่อผมได้
เอาอะไรเพิ่มบอกได้นะคะแล้วหนูเอา
ค่ะ ร้านนี้นะคะ นี้แดงมุสลิมบ้านขัว มาลองกันได้จ้ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินสกายวอล์กนะคะข้างบนดูข้างบน แต่ด้วยความเราไม่กล้าขึ้น เดี๋ยวเราไปเดินตั้งแต่หัวย้อนลงไปเลย ว่ามีอะไรกินบ้าง เราจะบอกว่าเมื่อกี้กินข้าวหมกไอ้ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่อะไรอย่างเงี้ยที่
สรุป
ตลาดโต้รุ่งไปแล้ว แล้วก็ซื้อโตเกียวเนยนมมา10 ชุด แล้วเราก็มาต่อที่นี่ต่อ นี่คือเรายังไม่ได้กลับกรุงเทพเลยนะนี่ก็เป็นเวลาประมาณ กี่โมงละ
จะทุ่มหนึ่ง
จะทุ่มหนึ่งแล้ว
ประมาณ6 โมง
ยังอยู่กาญจนบุรีอยู่เลย
6 โมง 6:30
กาญจนบุรีที่เที่ยวเยอะมาก
เราจะเดินถ่ายเรื่อยๆเลยปะ
เดี๋ยวเราเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะคะถ้าแบบหมดยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วก็
เออก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อันนี้อ่ะ
Subscribe ให้ BanBor ด้วยนะคะสำหรับทริปกาญจนบุรีในครั้งนี้นะคะ ไอติมไม่อ้วนไขมันแพง
ไม่มีที่ไหนนะคะไม้ละ10 บาท ข้าวกล่องไปจ้า25 บาทเลยจ้าร้อนๆเลยจ้าแวะก่อนได้นะจ๊ะ
เออ
ห้าไม้ค่ะหนูบดใหม่ๆ วันนี้หมดเลยเพราะว่าขายเร็ว
เดี๋ยว
หมึกกระตอย
50ค่ะ
นี่มันบด
พี่ขาน้ำจิ้มเพิ่มไหม
50 บาท
กะปิ
อ่ะ
น้องขา 20 บาท
ต่อ
น้องเลือกเอาค่ะตัวเล็กตัวใหญ่ หนูหาน้ำจิ้มเพิ่มไหมคะฟรีค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
50ค่ะ ค่ะน้ำจิ้มที่สะใจเลยขอบคุณนะคะ
อะไรนะ ทำไมมันตั้งชื่อว่าหมูสับ
หวานน้อยนะคะ
เอาไหม
10 บาทขวดแบน20จ้ะ
เอาไหน
ได้ เอานี่ อันนี้หนาอยากกิน
ค่ะก็สำหรับทริปการนะจ๊ะบุรีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BanBor ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามของคลิป BanBor ทุกๆคลิปเลยนะคะ ยังไงก็มากด Subscribe กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามพวกเราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กดดักเลย